ร้อนก็สิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
มันมันแดดเนาะ
ร้อนก็ทนเอา หมู่เจ้ายังมีลมเนาะ หมู่ข้อยติ
แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮ้อนปานใดหว่างหั้นโอ้ย
แอ้มฝาเบิด
เอาไปยังมันสิบ่ลมก็ลมไปแต่หน้าวัดทีเดี
อืม บัดนี้ อั่น อยู่ตั้งแต่ในบ้าน บัดนี้ก็แอ้ม ข้างแอ้มแอว ลมเข้าทางหน้า เข้าทางหน้าได้น้อยเดียว
เออ สาวอ่อนเจ้าจำได้บ่
จ้า จำว่าจั่งใด
จำว่าตั้งแต่สมัยนั้นนั่นผีผีสางไอ้ท่อน
ไม่เสียง
เสียงแมว
มาส่งมาส่งมาส่งแมนแหม
แม่นบ่
อืม
ตู้ได้ข่าวบ่
ได้ข่าว
อันซุ่มพ่อใหญ่ขานี่ไปขายของ
อืม
โอ้ซุ่มพ่อใหญ่ขาไปหลินไฮโลอยู่หลังวัดโอหลังโรงเรียนน่ะ
อืม
ช่วงนั้นโรงเรียนเพิ่นก็มีแพะบานี้
อืมแพ้ก็มีเนาะ
อืมแม่ผัดไปขายอัน เรายาน้ำวงไฮโล หลังหลังโรงเรียน
อืม
เออ บานี่เว้าก็เขาบอกจอยลูกพ่อใหญ่บางอีกุดนั่นว่าจอยคันสิคันไปเมื่อก็ไปไปส่งอาในเด้อล่ะเออเพิ่นว่า
อืม
บาดย่ำย่ำเลิกวงไฮโลกลางคืนผัด
อืม
บ่ไปส่งเฮาให้ปล่อยให้เฮาเมื่อกับ
อืม
อีอีขายของอยู่ดอนแคนน่ะ
อืม
สองคนบานี่พอจะไปฮอดนาเสาธงบ่โอ้ยเงียบซีรีไปจังใดน้อเฮาอันกับเว้ากับลูกเฮาสิไปจังใดล่ะลูกหลาไปจังซี่แหละมันว่าบาดพอจะไปฮอดเสาธงเลืองลางเลืองลางหมาบักขาวใหญ่ปานนี่
อืม
แล่นไปตั้งแต่ผีประสาท